สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับและนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะครับกับการทำงานที่ฐานพระพุทธชินราชนั่นเองนะครับซึ่ง ทาง ร้านธนวัฒน์ก่อสร้างนะครับจากเต่างอยนะครับสกลนครนะครับก็ได้นำแผ่นปูนนะครับ ซึ่ง จะนำมาเนี่ยครับมาวางเพื่อเป็นฐานพระพุทธชินราชนะครับ ตอนนี้ ก็อาศัยรถเครนยกเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่เอารถยกขึ้นนะครับมันแผ่นมันค่อนข้างจะหนักมากนะครับ ตอนนี้ก็เลยใช้ ใช้รถยกขึ้นตั้งข้างบนให้เสร็จไปเลยนะครับ ภาพอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงดวงอาทิตย์ ประมาณบ่ายสามโมงแล้วนะครับทุกท่าน ในส่วนของด้านบน นี่
แผ่นแผ่นปูนคือเราก็ได้แผ่นปูนแล้วไง เอามาวางแล้วก็เอาเท ปูนปู แผ่นพื้นแผ่นพื้น
เขาเรียกว่าแผ่นปูพื้นหรือเปล่า
แผ่นแผ่นปูนอืม
ไอตัวเวลาสร้างอาคารสองชั้นสามชั้นเขาจะเห็นแผ่นอันนี้เนาะผม
จะเอานี่ใส่เลยเนาะ แผ่นสำเร็จรูปก็ได้
อ่าแผ่นแผ่นปูพื้นอ่า ตัวนี้นะครับซึ่งปกติเราจะเห็นเวลาก่อสร้างอาคารนะครับเราจะเห็นแผ่นปูนแบบนี้นะครับ
แผ่นสำเร็จรูปเลยแหละ แผ่นปูนสำเร็จรูป
ในการก่อสร้างตึกสร้างอาคารนะครับเป็นแผ่นสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ ก็ นี่นะครับก็ยกขึ้น ข้างบนนะครับ อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งแผ่นนะครับ
แผ่นพื้นสำเร็จง่ายๆเลย
แล้วจะมาทำยังไง
เราไม่ต้องเทเราเอานี้วางเรียงเลยอ่ะ มันปูไม้มันปูไม้นะมันปูสำเร็จ
อ๋อ อ๋อวางข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับเรียงเต็มมันมาข้างบนนั่นแหละแล้วก็เขานี่ขึ้นวางได้
สวัสดีสามร้อยหกท่านแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ยปูนงั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับกับการทำงาน ที่บ้านลุงพลนะครับ ก็อยู่เป็นกำลังใจให้ลุงพลไปนานๆนะครับทุกท่านนะครับให้กำลังใจ ลุงกับป้านะครับ
ไม่ไม่ได้วางแผ่นพื้นนะพื้นข้างบนนะวางบนเลย
คุณวรพันธ์สวัสดียามบ่ายค่ะแอดนะครับสวัสดีครับ คุณอายุโอเคไปแล้วไม่ตอบนะฮะใครเอ่ยนะฮะ คุณณัฐนัท
ดูดูดู
อ่าณภัทธิดาบอกว่าพระอาจารย์วัดดานพระอินทร์มาถึงหรือยังนะครับผมยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวถ้าเห็นเดี๋ยวแจ้งให้นะครับ คุณวรพันธ์กดให้เหมือนเดิมจ้าขอบคุณครับ คุณโอบาทใหม่พวกเรา เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนครับด้วยความเคารพครับผมนะฮะ เขาใครอยากพูดอะไรในแง่ลบก็ปล่อยเขาไปเถอะครับอ่า
ผมแน่ใจ
เราก็ไม่ต้องตามเขาเนาะใครพูดลบๆกดเลิกติดตามไปเลยครับทุกท่าน สื่อไหนโจมตีลุงบ่อยๆอย่าไปสนใจนะครับ
ภาคหลายนะครับที่ผมภาคใจ ไว้ชื่อนั้นหรือเปล่า ว่ายน้ำก่อนด้วย
ยกขึ้นครับยกขึ้น เกือบไปนะเมื่อกี้เกือบใส่กับขอบแท่นปูนนะครับ
การ
กำลัง
อะไรเป็นวัน
คุณอเมริกานะครับอย่าทิ้งลุงพลเด้อนะครับไม่ทิ้งครับ
พระมน พระมนวันพระมนวันนะ พระมนวัน
เมื่อกี้ก็ถ้าไม่ตะโกนบอกก็อาจจะใส่กับขอบแท่นนะครับแท่นปูนนะครับ มันต้องอย่างนี้แหละครับมันเวลาทำงานมันต้องช่วยกันดูนะครับ
ครับเรา
คนยกก็ยกคน ขับรถนะครับบางทีก็ต้องช่วยๆกันดูหลายๆ
ใช่ก็
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายอย่างเดียวนะบางทีผมก็ช่วยดูอยู่นะครับตัวไหนผมบอกได้ผมก็ช่วยบอกนะ อันไหนช่วยหยิบจับได้ก็ช่วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้สองแผ่นแล้วนะครับทุกท่านนะครับสองแผ่นแล้ว กับแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ โอ้อันนี้อันตรายมากนะเมื่อกี้ ขอบคุณสามร้อยสามสิบเจ็ดท่านนะครับกับพี่อ๋อ ดี เอ วาย นั่นเองนะครับ เสียวเสียวเหนียบหนีบมือมากนะเมื่อกี้
โอ้ย ก็เลยเห็นยังอยู่ใส่กันจ้อยมาตัวนี้
<laughs>
ไปดูตรงนั้นนะยกขึ้น
ใช่ครับคุณชัยฟังดูฟังดูทุกช่องครับเพื่อความไม่โกหกเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ เราเลือกเราเลือกดูได้ครับแต่เราเชื่อไม่เชื่อเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อยู่แถวๆนี้ค่ะเดี๋ยว
สวัสดีทุกท่านด้วยครับสวัสดีสามร้อยสามสิบเอ็ดท่านด้วยนะครับ นี่ก็คือภาพการทำงาน ที่บ้านลุงพลป้าแต๋นนะครับ เดี๋ยวปรับ ขาตั้งกล้องขึ้นนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าพื้นพื้นมันสูง นะครับ
โอ้ยดีดีไปดีไปดี
อ่า คุณจรัญกดแล้วนะครับสายบุญนะครับคุณ
เดี๋ยวไปดี
บรรลุบอกอิชิด
อันนี้ห้าม
ไปตัดผมอ๋อครับผมคุณประพันธ์บ่าวชิดไปเสริมหล่อจ้าครับผม
ห้ามให้ยึดเดียวเลย ในซะแล้ว ที่มาจับนี่จับเรื่องนี่ อ๋อเฮ็ดที่
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ
ครับอ๋อหรอวะ
อ่า
เจ้าเป็นตายาน
ดูสลิงนะครับ นี่คือไอตัว ตัวยกนะครับตัวเครนยก ยกลงมา
เจ็ดแผ่นว่า ดีว่ะ
อ่า นี้แผ่นที่สามก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านนะครับ อ่าขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ